งานเสริมสองประเภท งานเสริมมีสองประเภท ประเภทหนึ่งออกแรงมาก อีกประเภทหนึ่งแทบไม่ต้องออกแรงเลย มันทำให้เรามีรายได้ขณะนอนหลับ เราจะมาดูรายละเอียดกันครับ หนึ่ง งานเสริมที่ต้องออกแรง งานประเภทนี้คุณต้องให้เวลากับมัน และส่วนใหญ่ต้องมีรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ ที่นิยมที่สุดได้แก่ การขับรถขนส่ง อย่างเช่นแกร็บ การเริ่มทำงานประเภทนี้ไม่ยาก และแอปที่ใช้ทำงานก็ใช้ง่าย แน่นอนว่านี่คืองานเสริมมาตรฐานสำหรับคนที่มีเวลา แต่ข้อเสียของมันคือ เวลาที่ต้องใช้ไปและบางคนก็ทำมันเป็นงานหลัก ไม่ใช่งานเสริม สอง งานเสริมที่แทบไม่ต้องออกแรง ผู้นำของงานเสริมประเภทนี้ แทบไม่ต้องออกแรงได้แก่ โซเชียลมีเดีย อย่างการสร้างผู้ติดตามใน Facebook YouTube TikTok และใช้สินค้าหรือบริการเป็นผลตอบแทนให้กับเรา ยังมีงานเสริมอีกมากมาย และถ้าคุณดูดีๆ สภาพแวดล้อมในปัจจุบันนั้นเอื้อแก่การทำงานเสริมอย่างยิ่ง งานนั้นมีล้นมือ คนจึงมองหาตัวช่วย จึงเป็นโอกาสสำคัญสำหรับการทำงานเสริม